Listening to Bangkok Bank SME เกาะติดกระแสค่าเงินและเศรษฐกิจรอบโลกใน The Treasury Talk ทุกวันจันทร์
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Treasury Talk นะคะ อยู่กับดิฉันในประพรทิพย์มณีหรือว่ารุ้งและคุณสกุลบุญดีสกุลโชคหรือว่าคุณอุ้ยที่ปรึกษาทางการเงินจากธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนค่ะ อยู่กับเราสองคนเช่นเคยนะคะ ในทุกๆเช้าวันจันทร์แบบนี้ค่ะ
สวัสดีครับทุกท่านก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Treasury Talk นะครับ รายการที่เราจะไปอัปเดตสถานการณ์ตลาดเงินที่น่าสนใจประจำสัปดาห์ครับ
ใช่แล้วค่ะ คุณผู้ฟังคะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ มีตัวเลขทางเศรษฐกิจตัวหนึ่งของฝั่งสหรัฐประกาศออกมาค่ะ ซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยถ้าพูดปุ๊บทุกท่านคงจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วแน่ๆเลย แต่ว่าถ้าเราเจาะลึกลงไปนะคะ ตัวเลขนี้เนี่ยมีความสำคัญมากๆ เนื่องจากไม่เพียงแต่ส่งผลกับเศรษฐกิจโดยรวมเนาะแต่ว่ายังมีผลกับตัวเราในหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นในฐานะของผู้บริโภคผู้ผลิตหรือนักลงทุนค่ะ ตัวเลขนั้นก็คือเงินเฟ้อนั่นเอง ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ มีการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า CPI ของ US ซึ่งตัวเลขที่ออกมาเนี่ยต้องเรียกว่าร้อนแรงมากๆทีเดียวนะคะคุณอุ้ย เพราะว่าตัว CPI เนี่ยเพิ่มขึ้นมา 5.4% เลยเมื่อเทียบกับปีก่อน หลายคนฟังแล้วก็อาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยมันเกี่ยวกับตลาดการเงินยังไง แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมีผลกระทบกับเรายังไงบ้างนะคะ วันนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะใน The Treasury Talk นะคะก่อนอื่นเลยคุณอุ้ยคะที่เราบอกว่าเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วเงินเฟ้อคืออะไรแล้วสำคัญกับเศรษฐกิจยังไงคะ
ครับคุณรุ้งก็เงินเฟ้อนะครับอย่างที่เราทราบกันว่ามันก็คือ ตรงไปตรงมาก็คือราคาสินค้ากับบริการเนี่ยแพงขึ้นแต่สิ่งที่เรียกว่าสำคัญก็คือเงินเฟ้อเนี่ยถือว่าดีแต่ว่าต้องเป็นเงินเฟ้ออ่อนๆเฟ้อนิดหน่อยโอเคครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีเนี้ยเราก็มาดูว่าคำว่าเงินเฟ้ออ่อนๆนะคุณรุ้งที่เราคุยกันว่าเฟ้อนิดหน่อยดีเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะเท่าไหร่ถึงเรียกว่านิดหน่อยเท่าไหร่ถึงเรียกว่าเยอะสิ่งที่เขาคุยกันนะครับว่าเฟ้ออ่อนๆที่ว่าดีเนี่ยก็คือตัวเลขที่ธนาคารกลางเขาใช้กันนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 2% ก็คือ 2% เนี่ยไม่มากไปแล้วก็ไม่น้อยไปถือว่าเป็นการเติบโตที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วธนาคารกลางเนี่ยเขาก็สามารถที่จะควบคุมเงินเฟ้อได้นะครับโดยการที่จะถ้าเขาเห็นเงินเฟ้อสูงมากๆใช่ไหมครับก็แปลว่าเศรษฐกิจมันเริ่มโตมากๆก็อาจจะขยายตัวร้อนแรงไปเขาก็จะรีบขึ้นดอกเบี้ยเพื่อมาชะลอเงินเฟ้อนะครับในขณะที่ถ้าเขาเห็นว่าเงินเฟ้อต่ำลงต่ำลงติดลบสิ่งที่เขาทำก็คือเขาก็ต้องรีบลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะการที่เงินเฟ้อต่ำมากๆหรือว่ากำลังจะติดลบเนี่ยแปลว่าเศรษฐกิจก็เริ่มชะลอตัวลงอันนี้เป็นมาตรการที่ธนาคารกลางทั่วโลกนะครับเขาก็นิยมใช้กันเพื่อมาควบคุมการขยายตัวทางเศรษฐกิจแล้วก็เรียกว่าสร้างเสถียรภาพให้กับระบบนะครับ
ค่ะด้วยสาเหตุนี้เองนะคะเงินเฟ้อก็เลยกลายเป็นหนึ่งในตัวเลขทางเศรษฐกิจที่ทั้งธนาคารกลางแล้วก็นักลงทุนทั่วโลกเนี่ยติดตามอย่างใกล้ชิดทีเดียวค่ะทีนี้มีอีกจุดหนึ่งก็คือ ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเงินเฟ้อถ้าย้อนหลังไปสัก10ปีเนี่ยจะเห็นว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะอยู่ในระดับค่อนข้างต่ำคืออยู่ประมาณแถวๆ 1.5 1.6% โดยเฉลี่ยเท่านั้นเองแล้วก็เพิ่งจะพุ่งสูงขึ้นในช่วงไม่กี่เดือนมานี้ใช่ไหมคะเราลองฉายภาพให้คุณผู้ฟังเห็นกันสักนิดนึงไหมคะคุณอุ้ยว่าที่ผ่านมาเนี่ยเงินเฟ้อของสหรัฐเป็นยังไงบ้างแล้วสาเหตุอะไรที่ทำให้เงินเฟ้อเนี่ยเปลี่ยนแปลงพุ่งขึ้นมาได้เยอะขนาดนี้ค่ะคุณอุ้ย
ใช่ครับคุณลุงตั้งแต่ 10 ปีที่ผ่านมานะครับตั้งแต่เราเกิดตัว วิกฤตการณ์ทางการเงินในช่วงวิกฤต Hamburger Crisis ปี 2008 ตัวเงินเฟ้อเนี่ยก็เรียกว่าอยู่ในขอบล่างตลอดนะอยู่ในระดับต่ำประมาณ 0 ถึง 2% ไม่ค่อยมีครั้งไหนที่ขยับเกิน
ค่ะ
2% นะครับ
ค่ะ
คราวนี้พอเกิดวิกฤตตรงนี้ขึ้นมานะครับธนาคารกลางต่างๆเขาก็พยายามดำเนินดอกเบี้ยนโยบายที่ต่ำเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอเจอวิกฤตโควิด -19 เข้าไปสิ่งที่ธนาคารกลางทำก็คือลดดอกเบี้ยลงไปที่ 0% เงินเฟ้อช่วงนั้นก็ต่ำเพราะเศรษฐกิจก็แย่มากนะครับแต่ตอนนี้ภาพมันเปลี่ยนไปยังไงล่ะก็คือตั้งแต่ทางสหรัฐมีการเปิดเศรษฐกิจคนไม่ต้องใส่หน้ากากสามารถออกมาซื้อของออกมาดำเนินกิจกรรมอื่นๆได้ตามปกติตรงนี้ก็ส่งผลทำให้เงินเฟ้อเนี่ยเริ่มพุ่งขึ้นมาข้าวของต่างๆสินค้าต่างๆเริ่มแพงขึ้นในเดือนมิถุนายนนะครับล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขเงินเฟ้อที่เราเรียกว่าดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่าตัว CPI ปรับเพิ่มขึ้นไป 5.4% นะครับซึ่งก็เป็นตัวเลขที่สูงสูงมากคุณลุงสูงที่สุดนับตั้งแต่ปี
โอ้
2008 เลยนะครับคราวนี้เราก็ลองมาดูว่าตัวเลขที่สูงขึ้นมา 5.4% เนี่ยมาจากไหนนะครับหลักๆนะครับถ้าเราไปดูในรายละเอียดของเขาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าพอเศรษฐกิจเปิดใช่ไหมครับคนก็เดินทางเยอะขึ้นยอดขายรถยนต์ก็เพิ่มขึ้นแล้วราคารถยนต์มือสองเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมามากครับคุณลุงสิ่งที่เป็นเมนหลักเลยนะครับที่เป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาอัตราเงินเฟ้อปรับขึ้นมารอบนี้นะครับกว่า1ใน3นะคุณลุงมาจากราคารถยนต์มือสองคุณลุงทราบไหมว่าราคารถยนต์มือสองเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อน
เป็นหลักสิบ
สูงมากใช่ครับสูงมาก 40% คุณลุง
ค่ะ
ราคารถมือสองเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 40% ทีนี้ก็บอกว่าเอ๊ะมันมาจากอะไรมาจากเศรษฐกิจเปิดแล้วคนเริ่มเดินทางอย่างเดียวหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะครับมาจากปัจจัยอื่นด้วยก็คือถ้าคุณลุงเคยได้ยินนะเขามันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไมโครชิปที่ขาดตลาดตั้งแต่เจอเหตุการณ์โควิดใช่ไหมครับเราก็สั่งพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์กันเยอะขึ้นไม่ว่าจะเป็นแล็ปท็อป PC โน้ตบุ๊กมือถือกล้องทุกๆอย่างเนี่ยก็ใช้ไมโครชิปในการผลิตรถยนต์ก็เหมือนกันคุณลุงปัจจุบันในรถยนต์ใหม่ๆนะระบบที่ทันสมัยต่างๆเนี่ยก็มีไมโครชิปเป็นส่วนประกอบเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นเนี่ยตัว supply ของไมโครชิปนะก็ขาดแคลนทำให้ รถยนต์มือหนึ่งถ้าคุณลุงจะไปซื้อเนี่ยการส่งมอบเขาจะถูก delay ออกไปเรียกได้ว่าซื้อวันนี้อาจจะยังไม่ได้รถวันนี้นะครับคนก็ไม่มีทางเลือกพอเศรษฐกิจเปิดก็ต้องทำไมครับต้องเดินทางกันแล้วใช่ไหมครับเขาก็ต้องไปซื้อรถมือสองก็เลยทำให้ราคารถมือสองนั้นมันพุ่งขึ้นแล้วก็ส่งผลมาถึงเงินเฟ้อในรอบนี้ที่เรียกว่าปรับเพิ่มขึ้นไป 5% กว่านะครับ
ค่ะเรียกว่าราคารถมือสองเนี่ยก็เป็นส่วนหลักเลยนะคะที่ทำให้ตัวดัชนีเงินเฟ้อในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยปรับสูงขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญปกติตามทฤษฎีแล้วเนี่ยอย่างที่คุณอุ้ยเล่าให้ฟังตอนต้นเนอะว่าการเร่งของเงินเฟ้อขึ้นมาเนี่ยมักจะสะท้อนว่าราคาสินค้าต่างๆในเศรษฐกิจก็อาจจะปรับตัวแพงขึ้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการลดความร้อนแรงของเงินเฟ้อลงเนี่ยทางธนาคารกลางก็มักจะพิจารณาเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายถูกไหมคะแต่ในภาวะที่ธนาคารกลางหลายๆแห่งกำลังดำเนินนโยบายที่ผ่อนคลายเพื่อประคองเศรษฐกิจอยู่ในตอนนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นตัวเร่งไหมคะคุณอุ้ยที่ทำให้เฟดเนี่ยต้องตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยเร็วขึ้นแล้วก็ตัวเลขเงินเฟ้อตรงนี้มีความสำคัญกับการตัดสินใจของเฟดขนาดไหนคะ
ครับก็เรียกได้ว่ามีผลมากนะครับคุณลุงเรื่องเกี่ยวกับเงินเฟ้อนะคุณลุงก็มี2แคมป์นะมี2ค่ายหลักค่ายแรกเนี่ยเขาบอกว่าเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นมารอบนี้นะไม่ใช่พุ่งขึ้นมาเดือนแรกคุณลุงเริ่มพุ่งขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่เปิดเศรษฐกิจแล้วขึ้นมา 2-3 เดือนติดต่อกันละนะครับแล้วก็บอกว่า
ค่ะ
ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่ากังวลเหมือนกันถ้าเงินเฟ้อยังพุ่งอยู่อย่างนี้อยู่แล้วก็อาจจะพุ่งไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับเพราะอะไรรู้ไหมคุณลุงเงินเฟ้อเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าอันตรายในแง่ว่าถ้าคนคิดว่าเงินเฟ้อกำลังจะมาเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เงินเฟ้อเนี่ยพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเขาเรียกว่า inflation expectation ถ้าอธิบายง่ายๆนะคุณลุงลองนึกภาพว่าถ้าของแพงขึ้นกลับกันกับตัวอย่างตะกี้นะถ้าในอีก6เดือนข้างหน้าหรืออีก1ปีข้างหน้าเนี่ยคุณลุงคิดว่าเงินเฟ้อจะมาแล้วของจะแพงขึ้นคุณลุงจะทำไงครับ
ถ้าลุงมั่นใจมากๆว่าในอนาคตของมันจะราคาขึ้นนะลุงก็จะรีบซื้อเลยตั้งแต่วันนี้ค่ะ
ใช่ครับคุณลุงก็จะรีบซื้อใช่ไหมครับทุกคนก็จะคิดแบบเดียวกันเราก็จะรีบซื้อของเพราะว่าอุ้ยในอนาคตของแพงขึ้นเดี๋ยวเราซื้อไม่ทันหรือว่าเราซื้อแล้วเราไปขายต่อก็ได้ได้กำไรเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนคิดอย่างนี้หมดมันก็ยิ่งทำให้ผลลัพธ์ของเขาเนี่ยเพิ่มกำลังขึ้นมาเรื่อยๆก็คือเงินจากที่เฟ้อน้อยก็จะยิ่งเฟ้อมากขึ้นเฟ้อมากขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้เนี่ยมันก็ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยร้อนแรงเกินไปนะครับแล้วก็คนก็จะคิดว่าธนาคารกลางนี่อาจจะต้องรีบทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะควรจะเริ่มทยอยลดการเข้าซื้อสินทรัพย์ควรที่จะค่อยๆขึ้นดอกเบี้ยไหมเพื่อที่จะลดความร้อนแรงตรงนี้ก่อนที่เงินเฟ้อมันจะพุ่งแล้วก็ควบคุมไม่ได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็เคยเกิดขึ้นมานะคุณลุงปี 1970 ในช่วงนั้นเนี่ยเงินเฟ้อสหรัฐพุ่งขึ้นไปถึง 7% กว่าแล้วก็พุ่งขึ้นไปขนาดนี้ก็กระทบกับเศรษฐกิจสุดท้ายธนาคารกลางก็ต้องเร่งขึ้นดอกเบี้ยขึ้นไปสูงมากเพื่อชะลอตัวเศรษฐกิจตรงนี้แล้วก็ในที่สุดก็ทำให้เศรษฐกิจก็แย่ลงอันนี้เป็นแคมป์แรกก็คือเขาจะบอกว่าน่ากังวลแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ธนาคารกลางควรจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งแคมป์ที่2แคมป์ที่2เขาบอกว่าพวกนี้ไม่ต้องไปคิดมากหรอกคุณลุงมันเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า transitory inflation ก็คือเดี๋ยวมาแล้วก็ไป นะครับไม่ได้อยู่กับเราถาวรก็อย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะผมให้คุณลุงลองคิดว่าราคารถมือสองเพิ่มขึ้น
ค่ะ
40% ใช่ไหมครับในครั้งนี้ถามว่าถ้าเดือนหน้าแล้วก็เดือนถัดๆไปยังพุ่งขึ้นอยู่เดือนละ 30-40% ไปเรื่อยๆนะครับคุณลุงจะไปซื้อรถมือสองอยู่ไหม
ลุงก็คงจะไปซื้อรถมือหนึ่งละกันถ้าสมมติว่ามือสองมันขึ้นขนาดนั้นแล้วมือหนึ่งไม่ได้ขึ้นตามนะคะ
ใช่ ใช่ครับคุณลุงเพราะฉะนั้นในปัจจัยพวกนี้ชัดเจนนะว่าถ้ารถมือสองปรับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆคนก็ไปซื้อรถมือหนึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างว่าเงินเฟ้อต่างๆเหล่านี้เป็นเงินเฟ้อที่เราเรียกว่าชั่วคราวนะครับมาแล้วก็ไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมาจากฐานในปีก่อนที่ต่ำแล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวโรคระบาดโควิด -19 เนี่ยเป็นสิ่งที่ external shock ก็คือไม่มีใครคาดคิดมาก่อนนะครับพอเศรษฐกิจเริ่มเปิดถึงจุดหนึ่งเนี่ยกลุ่มนี้เขาก็เชื่อว่าเดี๋ยวทุกอย่างก็จะกลับเข้าไปสู่ภาวะปกติได้อันนี้คือ
ค่ะ
2แคมป์ที่เขามองแตกต่างกันอยู่นะครับ
ค่ะอย่างอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยได้ข่าวว่ามีทางเจอโรมพาวเวลก็คือประธานเฟดใช่ไหมคะแล้วก็มีทางเจเน็ตเยเลนช่วงที่ผ่านมาก็มีออกมาพูดถึงในเรื่องของตัวเงินเฟ้อด้วยสองท่านนี้ค่ะคุณอุ้ยเขาอยู่แคมป์ไหนกันบ้างแล้วจริงๆแล้วตลาดเชื่อว่ายังไงคะ
ครับคุณดุง statement ของสองท่านนี้นะครับเรียกว่าไม่น่าแปลกใจคุณดุงเพราะว่าหน้าที่หลักของธนาคารกลางก็คือรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจทางการเงินใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทั้งสองท่านนี้นะเกิดออกมาพูดว่าเฮ้ยเรากังวลเรื่องเงินเฟ้อมากแล้วก็เราจะต้องรีบทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็จะยิ่งส่งผลทำให้อะไรครับเงินก็จะยิ่งคนตกใจใช่ไหมครับคราวนี้ของก็จะยิ่งเร่งตัวแพงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้น่าแปลกใจที่ทางสองท่านนี้จะอยู่แคมป์ที่ค่อนข้างเชื่อว่าเงินเฟ้อเนี่ยชั่วคราว transitory inflation โดยที่ทางประธานธนาคารกลางสหรัฐนะก็เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
J. Jerome Powell ในช่วงสัปดาห์ก่อนเราคุยให้ฟังถึง 3J เนาะมี Janet Yellen Jerome Powell แล้วก็ Joe Biden ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทางประธานธนาคารกลางสหรัฐก็คือ Jerome Powell เนี่ยก็ออกมาพูดบอกว่าเศรษฐกิจมันยังต้องการแรงขับเคลื่อนอยู่นะถ้าไปดูตัวเลขนะครับอัตราการว่างงานเนี่ยก่อนเกิดวิกฤตโควิดเนี่ยก็อยู่ประมาณ 4% กว่าปัจจุบันถึงแม้ว่าอัตราการว่างงานจะเริ่มลดลงมานะแต่ก็ยังอยู่ประมาณ
ค่ะ
5.8 5.9% เขาก็บอกว่าโอ้มันยังเหลือรูมอีกตั้งเยอะยังเหลือช่องว่างอีกเยอะที่จะมีความจำเป็นต้องดำเนินนโยบายผ่อนคลายก็คืออัดฉีดเงินต่อคงดอกเบี้ยไว้ต่ำต่อนะครับจนกว่าเศรษฐกิจจะเริ่มกลับเข้ามาที่จุดที่อยู่ก่อนเกิดวิกฤตโควิด -19 นะครับอันนี้สิ่งที่เจอรัมพาวเวลพูดเจเน็ตเยเลนนะครับเมื่อวันพฤหัสสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ออกมาให้ความเห็นเหมือนกันออกมาพูดคล้ายๆกับว่าก็เงินเฟ้อพวกนี้มาชั่วคราวเดี๋ยวก็ไปแต่ที่น่าสนใจคือเจเน็ตเยเลนบอกว่าในอีก
ค่ะ
2-3 เดือนนี้นะให้ระวังก็อาจจะยังพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องเราก็ค่อนข้างจับตามองตรงนี้เหมือนกันแต่เชื่อว่าระยะกลางเนี่ยเดี๋ยวกลับมาเป็นปกติครับ
ค่ะแล้วในมุมของ ตลาดค่ะคุณอุ้ยตลาดเนี่ยมองยังไงคะหลังจากตัวเงินเฟ้อประกาศออกมาแล้วเป็นเลขที่ดูร้อนแรงพอสมควรแล้วมี reaction อะไรที่น่าสนใจบ้างไหมคะ
ก็ตลาดนะครับคุณลุงถ้าเราไปดู ผลตอบแทนนะครับหรือดัชนีที่ไปชี้วัดตลาดที่สำคัญที่สุดที่เกี่ยวกับเงินเฟ้อนะก็ต้องไปดูตลาดพันธบัตรรัฐบาลคุณลุงปัจจุบันนะคุณลุงตัวพันธบัตรรัฐบาล5ปีนะครับอยู่ที่ประมาณ 0.8% คุณลุงแล้วถ้าคุณลุงถือยาวขึ้นไปอีก10ปีนะคุณลุงทราบไหมว่าจะได้ผลตอบแทนประมาณเท่าไหร่
ค่ะ ปัจจุบันจากตัวเลขในช่วงสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาก็อยู่ประมาณ 1.3 ถึง 1.4% นะคะ
ใช่ครับคุณลุงถ้าคุณลุงถือ5ปีนะไปลงซื้อพันธบัตรรัฐบาล5ปีเนี่ยได้ผลตอบแทนอยู่ 0.8 ถ้าไปซื้อ10ปีเนี่ยได้ประมาณ 1% กว่าๆนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ชัดเจนว่าอะไรครับถ้าคุณลุงคิดว่าเงินเฟ้อนะจะพุ่งไปถึง 4-5% อย่างนี้ไปเรื่อยๆในทุกๆเดือนทุกๆปีนะครับคุณลุงจะไปลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลที่ได้ผลตอบแทนอยู่แค่ 1% ไหมจะไปล็อกผลตอบแทนปีละ 1% นะเป็นระยะเวลา10ปีไหมคุณลุงก็คงไม่ทำ
ตรงนี้ก็คงยากใช่
ใช่ไหมคุณลุงก็ยากเพราะฉะนั้นเนี่ยในตลาดนะนักลงทุนนักเก็งกำไรทุกคนเนี่ยเขายังยินดีที่จะซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะครับถ้ายึดตามราคาตลาดนะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะใช่
1% เขายังยินดีที่จะซื้ออยู่แปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าเขายินดีที่จะซื้ออยู่ก็แสดงว่าเขาเชื่อว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยคงไม่ได้รีบขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็เขาก็เชื่อว่าตัวเงินเฟ้อที่พูดมาเนี่ยเป็นเงินเฟ้อที่ชั่วคราวเดี๋ยวก็จะปรับตัวลดลงมานะครับเป็นสาเหตุที่เขายังยินยอมที่จะถือพันธบัตรที่ได้ผลตอบแทนต่ำๆอยู่ไม่อย่างนั้นเขาทำไงครับเขาก็ขายแล้วใช่ไหมคุณลุงเขาก็ไม่มีใครซื้อถ้าไม่มีใครซื้อผลตอบแทนก็ต้องปรับขึ้นมาแต่การที่ผลตอบแทนยังอยู่ที่เดิมได้แปลว่าเขาเชื่อมั่นอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะเรียกว่าทั้งในมุมของราคาตลาดนะคะแล้วก็ statement ของตัวเจอโรม พาเวลแล้วก็เจเน็ต เยเลนที่ออกมาเนี่ยเราก็เห็นว่าทั้งสองท่านนี้เนี่ยก็ยังพยายามให้ความมั่นใจกับตลาดนะว่าจะดูแลแล้วก็เป็นสปอนเซอร์ของตลาดอย่างเหมาะสมต่อไปจนกว่าเศรษฐกิจจะกลับมาสู่ระดับที่เป็นปกติมากขึ้นนะคะแต่ว่าสมมตินะคะคุณอุ้ยถ้าเงินเฟ้อในตลาดเนี่ยเกิดปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องไปนานๆจริงๆจนเฟดต้องขึ้นดอกเบี้ยเร็วแล้วก็แรงกว่าที่ตลาดคาดไว้ตรงนี้ขออนุญาตถามในมุมของผู้ประกอบการหรือนักลงทุนนิดนึงค่ะว่าจะส่งผลกับราคาสินทรัพย์ต่างๆยังไงบ้างคะ
โอ้ส่งผลแน่นอนครับคุณลุงเงินเฟ้อเนี่ยกับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเป็นปัจจัยหลักนะครับกระทบหมดนะอย่างแรกเลยนะครับก็คือในส่วนของราคาสินทรัพย์เสี่ยงนะครับอย่างพวกตลาดหุ้นต่างๆในคราวก่อนนะคุณลุง
ค่ะ
The Treasury Talk เรื่องเกี่ยวกับจับตาหุ้นสหรัฐเราก็คุยให้ฟังว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยได้แรงหนุนจากสปอนเซอร์หลักก็คือธนาคารกลางที่อัดฉีดเงินเข้าไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเงินเฟ้อเริ่มพุ่งจริงๆอย่างต่อเนื่องนะคุณลุงแล้วธนาคารกลางต้องขึ้นดอกเบี้ยในที่สุดเขาก็จะต้องทยอยลดการอัดฉีดเงินเข้าไปสู่ระบบแล้วก็ขึ้นดอกเบี้ยตัวนี้มันก็จะมากระทบกับราคาหุ้นและสิ่งที่สำคัญสำหรับราคาหุ้นนะครับคุณลุงระยะสั้นมาจะกระทบในแง่ของการขึ้นดอกเบี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ เงินที่อัดฉีดเข้าไปในระบบใช่ไหมแต่ว่าระยะกลางกับระยะยาวสุดท้ายที่สุดอยู่ที่ว่าเงินเฟ้อคือการที่สิ่งของเนี่ยราคาเพิ่มสูงขึ้นบริษัทจดทะเบียนต่างๆที่ใหญ่ๆอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ในสหรัฐเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าจะสามารถที่จะผลักเงินเฟ้อเนี่ยนะครับผลักภาระตรงนี้โดยการขึ้นสินค้าขึ้นราคาสินค้าได้ไหมเพราะฉะนั้นเงินเฟ้อคือของแพงขึ้นใช่ไหมแต่ถ้าเขาสามารถขึ้นราคาสินค้าได้นะครับก็แปลว่า
ค่ะ
earnings ของเขาหรือว่ากำไรของเขาเนี่ยก็ไม่ตกก็คือยังสามารถคงอยู่ได้แล้วก็เติบโตไปได้ตามอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นตัวนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ต้องมาชี้วัดกันในอนาคตนะครับประเด็นที่2นะครับก็คือในส่วนของหุ้นกู้หรือพันธบัตรรัฐบาลนะครับตรงนี้จะกระทบเยอะเพราะยกตัวอย่างอย่างตะกี้เราบอกว่าตัวพันธบัตรรัฐบาลเนาะตัว10ปีอยู่ 1% กว่าๆใช่ไหมครับถ้าคุณดุ้งไปซื้อได้ผลตอบแทนอยู่
ค่ะ
1% กว่าแต่ถ้าในอนาคตเงินเฟ้อเกิดพุ่งขึ้นถาวรเกิดขึ้นแรงๆติดต่อกันหลายๆเดือนหรือเป็นปีแปลว่าอะไรครับแปลว่าธนาคารกลางก็คงต้องขึ้นดอกเบี้ยใช่ไหมครับแล้วถึงตอนนั้นตัวพันธบัตรที่คุณลุงซื้อไว้ที่ได้ผลตอบแทนอยู่
ค่ะ
1% กว่ามันก็ไม่ใช่ราคาตลาดละใช่ไหมเพราะว่าถ้าคุณลุงไปซื้อใหม่ก็จะได้สัก 2% 3% ก็ที่จะควรที่จะปรับเพิ่มขึ้นตามตัวเงินเฟ้อกับดอกเบี้ยที่ปรับเพิ่มขึ้นอันนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าสิ่งที่คุณลุงถืออยู่มูลค่าก็ต้องลดลงใช่ไหมครับเพราะคุณลุงถืออยู่ได้ผลตอบแทนอยู่แค่
ค่ะ ค่ะ
1% ในขณะที่ถ้าคุณลุงไปซื้อใหม่ได้อยู่ 2% 3% นะครับนั้นตัวนี้กระทบกับราคาพันธบัตรราคาหุ้นกู้นะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือค่าเงินคุณลุงปกติค่าเงินบาทค่าเงินดอลลาร์นะครับสกุลเงินต่างๆเนี่ยคุณลุงอยากจะถือสกุลเงินที่ผลตอบแทนเป็นไงคะสูงใช่ไหมครับ
ต้องสูงสูงแน่นอนค่ะ
ใช่ต้องสูงๆแน่นอนนี่คำว่าสูงเนี่ยคุณลุงเขาวัดกันยังไงนะครับสูงก็คือ real return ก็คือผลตอบแทนที่แท้จริงก็คืออัตราดอกเบี้ยที่คุณลุงจะได้รับใช่ไหมครับลบด้วยอัตราเงินเฟ้อก็คือผลตอบแทนที่แท้จริงตัวนี้เพราะฉะนั้นเมื่อเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นก็ต้องไปดูว่าอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมาชดเชยกันได้ไหมและสกุลเงินไหนที่มีอัตราผลตอบแทนที่แท้จริงเนี่ยสูงกว่าตัวนั้นน่ะก็จะเป็นสกุลเงินที่เรียกว่าน่าดึงดูดนะครับแล้วก็ทำให้สกุลเงินตรงนั้นเนี่ยได้รับความสนใจแล้วก็แข็งค่าขึ้นได้นะครับในระยะยาวครับ
ค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นผลกระทบส่วนหนึ่งนะคะที่อาจเกิดขึ้นได้ถ้าเงินเฟ้อหรือว่านโยบายทางการเงินของเฟดเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญนะคะมาถึงตรงนี้ค่ะสำหรับเงินเฟ้อเนี่ยในมุมมองของความสำคัญและ Impact ต่อเศรษฐกิจนโยบายการเงินต่างๆเนี่ยเราคงเห็นว่ามีชัดเจนแน่นอนนะคะแล้วปัจจัยที่จะส่งผลกับเงินเฟ้อเนี่ยก็คงจะเป็นสิ่งที่ตลาดจะต้องจับตามองกันอย่างน้อยในระยะสั้นๆก็ช่วง 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยเราก็คงจะเห็นตลาดเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้กันอยู่พอสมควรทีเดียวค่ะคำถามที่ว่าเงินเฟ้อที่มาแรงในวันนี้นะคะจะเป็นแค่ชั่วคราวหรือว่าเป็นของจริงยังคงเป็นประเด็นที่ตลาดก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปนะคะเพราะว่าจะเป็นสิ่งที่กำหนดทิศทางนโยบายทางการเงินของ ธนาคารกลางที่เรียกว่า powerful ที่สุดในโลกแห่งหนึ่งอย่างเฟดได้เลยค่ะ นี่ก็เป็นข้อมูลดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ทุกท่านสามารถติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจจากเราสองคนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าทุกๆวันจันทร์เวลา 7:30 น.ผ่านช่องทางหลักก็คือทาง Facebook Page แล้วก็ YouTube ของ Bangkok Bank SME โดยที่สามารถ search คำว่า The Treasury Talk ได้ค่ะ หรือจะติดตามผ่านทาง Podbean Spotify หรือ SoundCloud ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราสองคนต้องลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ